สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดวงดาวฟาร์มก็จะพามาดูกิจกรรม การกำจัดเพลี้ยอ่อนนะคะ อันนี้จะเป็นต้นเคลที่เราปลูกไว้นะคะ ทางเราก็จะมีปัญหาเหมือนกันในเรื่องของการปลูกพืชนะคะ แต่ว่าเราก็จะมีวิธีการกำจัด โดยใช้ชีวภาพนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำหมักนะคะ น้ำหมักในส่วนของที่เราผลิตเอง ก็ แต่ก่อนเราก็มีปัญหาเวลาที่เราปลูกพืชเนี่ยพืชไม่โตสักทีเนื่องจากว่ามีต้นเพี้ยดูด สารอาหารจากลำต้นของพืชทำให้พืชแคระแกร็นนะคะ เราพยายามศึกษาข้อมูลหลายๆอย่างนะคะ เพื่อที่จะนำมาปรับปรุงแก้ไข แล้วก็มีการพัฒนาขึ้นในส่วนของการปลูกผักของเรานะคะ วันนี้ก็เจอปัญหาเพลี้ยนะคะ เพลี้ยอ่อนนะคะ ก็ตอนนี้เราได้มีการฉีดนะคะ เราได้มีการฉีดในส่วนของ น้ำยาเข้าไปแล้วนะคะ ยาซึ่งเป็นยาชีวภาพนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยค่ะ เพลี้ยนะคะ เพลี้ย ลักษณะเพลี้ยอ่อนนะคะ เพลี้ยอ่อนถ้าจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ชอบอยู่ใต้ใบนะคะ เราจะมีการฉีดนะคะ ปกติแล้วเราจะมีการฉีดทุก สองเวลานะคะ ก็คือเช้าตรู่นะคะ หรือว่าเป็นช่วงเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้าของ
อาทิตย์ละสองครั้ง
การกำจัดเพลี้ยอ่อนในใบต้นเคลนะคะ ซึ่งเขาชอบมากเลยเพลี้ยพวกนี้นะคะ ไม่ทราบว่าส่วนผสมนี้มีอะไรบ้างคะ สำหรับส่วนผสม
พริกแกง
พริกแกงนะ
พริกแกงเผ็ดเลยนะ
พริกแกงเผ็ดนะคะ
ยาฉุน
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 ค่ะ
มะกรูดหั่น
มะกรูดนี้เราใช้ส่วนไหนของมะกรูดคะ
ลูกมะกรูดลูกมะกรูด
ลูกมะกรูดนะคะ หั่นแล้วต้องมาบดไหมคะ
ไม่ต้องบดครับแค่หมักอยู่ด้วยกันเลย
อ๋อ อีกรอบหนึ่งค่ะ ส่วนผสม
ยาเส้น โอ้อีกอย่างหนึ่งยาเส้นนะ มะกรูดหั่น บางๆ อะไรวะ ไอ้พริกแกงเผ็ดๆพริกแกงใต้นะตัวดีเลยนะ
ค่ะ ค่ะ มี
แล้วก็เครื่อง พะโล้
เครื่องพะโล้นะคะ
ไม้พะโล้
ค่ะ
เอาอยู่แน่นอนนะครับ เพราะหลายครั้งที่เราปลูกแคลเนี่ยไม่ขึ้นเพราะว่าแมงมันกินก่อน
ค่ะ
อันนี้มันมาจับเพราะว่าห่างหายการพ่นไปประมาณ 2-3 สัปดาห์
อืม
ลืมไปทำอย่างอื่น พ่นให้ใบมันเปียกเลยนะครับ ถ้าเราเริ่มทำแต่แรกแล้วเนี่ย มันก็จะไม่มีมันก็จะไม่มา พอใบมันแข็งแรงใบใหญ่แล้วก็ไม่ต้องห่วงพวกเพลี้ยนี่ เอาชนะมันไม่ได้แต่ถ้ามันยังเป็นต้นเล็กๆเนี่ยเพลี้ยกินก่อนหมดเลย ก่อนที่มันจะโต พอเพลี้ยกินแล้วใบมันก็จะกูดหยิกเข้าไปอย่างเงี้ยเห็นไหมมันโดนเพลี้ยกิน
ค่ะ อันนี้หมักไว้กี่วันคะถึงจะนำมาใช้ได้
หมักไว้สัก2 คืน
2 คืน
ครับ กิน
อัตราส่วนในการผสมน้ำหมักที่เรานำมาพ่นเพลี้ยนี้แบบไหนคะ
ก็ มันขึ้นอยู่กับตอนที่เราหมักว่าเราใช้น้ำเยอะหรือน้อยนะอย่างของผมใช้นี่ก็คือ อันนี้ประมาณ1:3น้ำหมัก1:3ผสมกับน้ำ
ค่ะ
นี่ป๊อกกี้ ประมาณนั้นก็โอเค
อันนี้นอกจากว่าช่วยบำรุง ป้องกันเพลี้ยแล้วบำรุงต้นด้วยนะคะให้มีความแข็งแรงถ้าเขาโตขึ้นเขาจะไม่มีปัญหา ต้นเคลต้นชุดนี้เราจะทำการปลูกเพื่อขยายนะคะอันนี้จะสังเกตว่าเราอาจจะปลูกถี่เกินไปเดี๋ยวอีกสักพักเราจะต้องมีการขยายสับหว่างให้มันมีความขนาดกว้างกว่านี้นะคะเนื่องจากว่าต้นเคลเนี่ยมันมีต้นใหญ่แล้วเราก็จะมีการเพาะลงถุงด้วยนะคะจากสังเกตดูต้นนี้นะคะแข็งแรงนะคะอาจจะมี แมลงกัดกินบ้างนะคะ ก็ถือว่าเป็น พืชผักที่ปลอดภัยนะคะสำหรับกิจกรรมการกำจัดเพลี้ยของบ้านสวนดวงดาวฟาร์มนะคะเราก็เปิดให้ท่านได้เยี่ยมชม นะคะแต่ถ้าช่วงนี้โควิดติดโควิดเราก็อาจจะให้ท่านได้ดูกิจกรรมของเราทางช่องทาง YouTube นะคะ ก็สำหรับสูตรการทำน้ำหมักกำจัดเพลี้ยนะคะสามารถ add ไลน์มาที่ 0857469766 ดวงดาวฟาร์มพิกัดอำเภอโพนาแก้วจังหวัดสกลนครค่ะขอบคุณค่ะ